PK ซื้ออะไรผมจะซื้อบ้างไม่ยอม ผมจะมารีวิว Tom Dixon นะฮะนี่ นี่นะครับ domunk 2 นาทีนะครับ รีวิวอะไรง่ายๆนะ วันนี้ผมได้อะไรมา foldable mobile phone holder นะครับ นี่ ซื้อตัวนี้มาเพราะว่าเห็นในเน็ตนะครับ ปกติก็จะไม่ซื้อหรอก เห็นมี DJ PK นะ บอกว่าผมเอาหนึ่งอัน DJ PK พูดปุ๊บ ผมก็เลยซื้อตามดูนะครับ ไม่ยอม ปกติเราจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานละ เปิดกล่องมานี่ง่ายๆเลย อย่างแรกที่โอ้ไม่ชอบเท่าไหร่คือนี่ฮะ มันน่าจะเป็น USB-C ได้แล้วนะครับอ่ะดึงแบบนี้นะครับ เปิดขึ้นมา เวลาจะล็อกก็หมุนอย่างนี้เลยครับ ล็อกปุ๊บนั่น ตัวนี้ข้อดีคือมันขึ้นสูงได้ สูงได้แค่ไหนมาดูกัน ได้ยาวประมาณนี้เลย ถ้าตั้งที่พื้น มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เตี้ยๆก่อนนะ คอมันหักได้เพื่อจะถ่ายแบบมุมอย่างเงี้ยฮะถ่ายงานมุมนี้ แต่อย่างเงี้ยมันอาจจะรับหนักไม่ได้ มันก็เลยมีวิธีที่หมุนอย่างนี้ได้ครับปุ๊บ มีไฟ 2 ด้าน นี่ไฟ 1 ด้าน 2 ด้าน มีรีโมทให้ เขี่ยรีโมทมาก่อนนะครับ เป็นรีโมทแล้วทำอย่างนี้ กดเบอร์หนึ่งค้างไว้ นี่ครับ ปรับแสงได้ กดครั้งอีกเป็นแสง กดเบอร์2นี่ไม่ติด กด2ค้างไว้ อ่ะ พังละยัง มาแล้วครับเบอร์2นะนี่เหมือนสองข้างนะเร่งแสงได้ปรับผสมกันได้นะครับปิดก็ง่ายๆกดปุ่มรีโมทค้างไว้ มันก็มีปุ่มชัตเตอร์ด้วยอาจจะต้อง sync บลูทูธก่อนนะฮะแต่ส่วนใหญ่ผมก็ชอบ manual เวลากด record อยู่แล้วนะครับไอ้พวกไฟเนี่ยก็ control ได้จากตัว body มันเองเป็นที่ตู่ก็มีให้ control อยู่หลักๆก็ประมาณนี้นะครับยืมมือถือหน่อยนะครับไป ตรงนี้ก็น่ารักดีนะครับง่ายๆโพะโพะโพะ อือฮึ แข็งแรงทีเดียว อย่างนี้อาจจะตกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรารีวิวอะไรในงาน Tom Dixon ที่บดยาเนี่ยนะฮะมีไฟให้ด้วยนี่นะครับนี่คือที่บดยาของ Tom Dixon นะครับนี่ที่ตูดนะฮะเป็นโลโก้ Tom Dixon ด้วย ถ้าใช้สูงขึ้นก็เนี่ยฮะมันสามารถขึ้นสูงหลบจอได้นี่นะหยิบนู่นหยิบนี่ก็เหมือนแบบเวลาใครทำเองอะมันออกแบบให้เป็นเหมือนแบบใครอยากจะอยู่บ้านทำ blog ทำ vlog ทำวิดีโอตัวเองนะครับ ใช้ได้เลยมีมุมนี้สมมติว่าอ่ะนี่นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Tom Dixon นะฮะนี่แล้วก็ตัดมาบ้างมุมบนเป็นอย่างนี้เองนะครับน่าใช้มากเลย เฮ้ยหรือเป็นนี่ลูกอันนี้ไหมลูกกลมๆนี่เฮ้ยทำไมเรามีลูกกลมๆเยอะ เฮ้ยเก็บยังไงเอาข้างบนยังถ่ายอยู่อีก <laughs> เก็บนะครับปืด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  ชึดชึดชึดก็เร็วดีนะดีไซน์นะครับผมให้สัก8เต็ม10แล้วกันนะประโยชน์ใช้สอยอ่ะ 8.5 แล้วกันนะความคงทน 8.5 เหมือนกันนะครับราคาคุ้มไหมประมาณ 1,500 วัสดุมันดีเนาะสัก1,100กำลังสวย
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ทูเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู